สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาเจอกับสาวแหม่มอีกแล้วเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยนะคะ ส่วนคนที่บ่ถูกหวยก็บ่เป็นหยังค่ะ ไว้งวดหน้าเนาะค่ะ สำหรับสาวแหม่มก็ได้อยู่ค่ะ แต่ได้บ่หลายเนาะ ได้15ค่ะท่านผู้ชม เพราะละ15นั้นตรงกันหลายหม่องเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นเลขอั้นเนาะค่ะ ก็ได้นิดหน่อยบ่หลายค่ะ ถ้าบ่อั้นก็ไคแน่อยู่ แต่นี่มันอั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ส่วนเลขสาวแหม่มที่ให้ไว้ที่นำเสนอไปเนาะค่ะ เข้าคลิปใดแน่เนาะ เดี๋ยวสาวแหม่มจะมาไล่เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีคลิปใดแน่เนาะค่ะ คลิปแรกก็คือปฏิทินจีนค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดได้เบิ่งบ่คะ ปฏิทินจีนเนาะค่ะ ที่สาวแหม่มวางตัวเลขไว้ แกะตัวเลขออกมาเนาะค่ะ 517 ค่ะ 145 เนาะ ถ้าผู้ใดซื้อกลับไปกลับมาก็ได้เนาะค่ะ ได้โชคเนาะ สำหรับปฏิทินเงินล้านเนาะค่ะ ของหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ก็วางไว้หลายตัวเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคนใดซื้อ ก็เหมือนที่สาวแหม่มบอกทุกครั้งเนาะค่ะ ว่าให้ตัดเลนเนาะค่ะ ก็วางไว้หลายตัวอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม พอสิจำได้อยู่เนาะค่ะ ก็มี 206 306 506 ขาดแต่ 106 เนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ผ่านมา ก็อาจจะโชคดีเนาะค่ะ แล้วก็มีเลขของอาจารย์นิรนามเนาะค่ะ ที่บ่าวหนองเพิ่นให้มาเนาะค่ะ บ่าวหนองเพิ่นได้มาแหม เพิ่นได้จากอาจารย์นิรนามมาเนาะค่ะ ก็เข้าทุกงวดอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้จับเล่นเองเนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สิอาจจะคิดว่าหลายตัวเนาะค่ะ แต่บางคนก็ถูกเนาะค่ะ แต่สาวแหม่มบ่ได้นำตัวนี้ดอกค่ะ สาวแหม่มได้15เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็พอสิเบิ่งออกอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ 06 เนาะค่ะ 06 แล้วก็เพิ่นบอกชอบ 7 ชอบ 0 ชอบ 2 เนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะ แล้วก็มีเลขฝันค่ะ ฝันของแม่จันนะคะ ที่เพิ่นว่า ลูกตายฮ้องไห้หมดคืนเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขอะหลายโตเนาะค่ะ ก็เป็นทะเบียนรถนะคะ ถ้าผู้ใดซื้อกลับไปกลับมาเนาะค่ะ ให้ไว้ ทะเบียนรถ 1853 เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขอาจจะหลาย แต่ว่าคันผู้ใดตัดเล่นก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วคลิปของพี่นงนะคะ ที่เพิ่นฝันว่าแม่ฮันนี่บอกให้เพิ่นเก็บลูกกุญแจรถเนาะค่ะท่านผู้ชม เก็บลูกกุญแจรถกับเก็บรถเนาะค่ะ เข้าบ้านเลขที่เพิ่นค่ะ เข้าบ้านเลขที่เพิ่นนี่แหละค่ะ สาวแหม่มได้นำเพิ่นนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันใกล้ๆมื้อเลขออกเนาะ สาวแหม่มไปบ้านเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ 15 เนาะค่ะ สาวแหม่มได้นำเพิ่นตัวนี้แหละค่ะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ ถ้าจำได้ ปู่วัดป่าเนาะค่ะ ที่สาวแหม่มบอกว่า ไปวัดแล้วเพิ่นให้เน้นๆ นะคะ จำได้เนาะค่ะ สาวแหม่มให้ไปต้นๆ คลิปนะคะ ปู่เพิ่นเน้นๆ ให้เลยค่ะ นี่ล่ะ สาวแหม่มมัก ไอ้ฝันของพี่จัน โอ้ย บ่แม่นค่ะ ขอโทษ ฝันของพี่นงเนาะค่ะ กับคลิปนี่ค่ะ ปู่วัดป่า เน้นๆ เพิ่นว่า นี่ค่ะ คลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ เน้นๆ เพิ่นว่า 591 สาวแหม่มก็ตัดเล่น แต่ว่าสาวแหม่มจะไปหนัก 91 ค่ะ ถ้าแม่นออกว่า 91 นี่ สาวแหม่มได้หลายค่ะ เพราะว่าเฉพาะลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็หลายใบเนาะค่ะ แล้วก็ใต้ดิน เน้นตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ 991 591 สาวแหม่มก็ตัดเล่นเลย สาวแหม่มซื้อแค่ 991 กับ 591 แล้วก็ตัดเล่นเนาะค่ะ แต่ไปเน้นหนัก 91 เนาะค่ะท่านผู้ชม ละเลข 91 มันก็บ่อั้นเนาะ แต่ว่าสาวแหม่มก็ตัดเล่น 5115 งวดนี้ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันเจอเลขอั้นเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดหน้าเอาใหม่เนาะ งวดหน้าเฮาก็สู้ใหม่ สาวแหม่มก็มาบอกว่าเลขหม่องใดเข้าแน่เนาะค่ะ แล้วก็จะไปตามต่อเนาะค่ะ ส่วนฝันของน้องเปิ้ล งวดที่ผ่านมาสาวแหม่มบ่ได้เจอน้องเพิ่นค่ะ น้องเพิ่นกลับบ้านก็เลยบ่ได้มานำเสนอให้เนาะค่ะ แต่คลิปนี้สาวแหม่มจะให้ต่องวดไว้เลยนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 เนาะ ผู้ใดเข้ามาชมช่องสาวแหม่มก็ขอให้โชคดีหมานๆ คือเก่าล่ะค่ะ สาวแหม่มก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยเงิน แม้กระทั่งตัวสาวแหม่มเองก็อยากถูกนะคะ งวดนี้ถูกก็ได้น้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขมันอั้น ตัวที่เฮาไปทุ่มมันบ่อั้น แต่มันก็บ่ถูกบ่ออกเนาะค่ะ ค่ะ สาวแหม่มจะให้ต่องวดไว้เลยนะคะ อาจจะหลายหางแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ถ้ามักก็จดไว้เนาะค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างสาวแหม่มให้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ เห็นชัดเจนบ่ค่ะ 54 42 91 สาวแหม่มตามคือเก่าค่ะ เลขงูเนาะค่ะ เลขงูที่ว่าเจออยู่ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ แล้วก็ 92 เนาะค่ะ 73 73 นี่นำมาหลายงวดแล้วค่ะ แล้วก็ 93 นี่คือบ้านเลขที่สาวแหม่มเนาะค่ะ ถ้าแม่นผู้ใดได้เบิ่งคลิปของบ่าวหน่องเนาะค่ะ ที่ว่าเพิ่นเห็นงูใหญ่เนาะ คืนวันพระที่ว่าเพิ่นไปไหว้แม่ศาลฮันนี่เนาะ ศาลฮันนี่ ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ เพิ่นจะวางตัวเลขไว้ 91 กับ 51 เนาะค่ะ ท้ายๆ คลิปนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้กับเลขไอ้ปู่เน้นให้นะคะ ว่ามักคือกันนะคะ ก็เลยเสียทีจะเป็นเลขอั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่เป็นหยังเนาะค่ะ งวดหน้าสู้ใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม สาวแหม่มอาจจะลงคลิปน้อยลงก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่ามีภารกิจต้องเฮ็ดคือกันเนาะค่ะ สาวแหม่มก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ตรงนี้นำเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามีความฝันหรือมีตัวเลขเด็ดๆ ก็จะลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ ยังคิดฮอดท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะ บ่ไปไส สาวแหม่มก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจสาวแหม่มมาตลอดเนาะค่ะ ว่าให้สู้ๆ ถ้าบ่มีท่านผู้ชมก็คงบ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ใดที่ว่าติดวิกฤตน้ำท่วม เดี๋ยวเฮาก็ผ่านพ้นไปเนาะค่ะ ศรีสะเกษก็ส่วนที่ลงก็ลงเนาะค่ะน้ำ แต่ว่าส่วนฝั่งที่ยังบ่ทันลงน้ำก็ยังอยู่ตัวอยู่เนาะค่ะ ก็สู้ๆ กันไปเนาะค่ะ พี่สาวสาวแหม่ม พี่สาวแฟนนะคะ พี่สาวบ่าวหน่องน่ะ เพิ่นก็ลำบากค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมทางไปบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาพักอาศัยอยู่กับสาวแหม่มสองครอบครัว ส่วนครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็กลับบ้านแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำลดฝั่งนั้นเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทางไกลสู้ๆ นะคะ เดี๋ยวเฮาก็ผ่านวิกฤตไปนำกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีหมานๆ รวยๆ เนาะค่ะ รวยรวยรวย รวยยกช่องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ